โอเค วันนี้เราไปไหนกันครับ
นี้เราไปดำปลากันครับ
ดำปลา
ปลาขมครับเหยื่ออิ่มครับ
ปลาขม เหยื่ออิ่ม อ๋อ โอเค โอ้ นี่ วันนี้ว่างนะ วันนี้ว่าง วันอาทิตย์นะครับ หลังจากเข้าบทเสร็จก็ไม่มีอะไรทำ นัดกันมาจับปลากันนะครับ มีทั้งจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วิธีการจับปลามือเปล่า จับกันยังไงนะครับ นี่มีอุปกรณ์ด้วยนะครับนี่
อุปกรณ์นี้โคตรดีเลยนะฮะ
คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการจับมือ จับปลา จับปลามือเปล่าให้ดูนะครับ จับปลาสองมือ
อันนี้เป็นการหาอยู่หากินนะครับ
จับปลาสองมือ
อย่าดราม่านะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ให้กดผ่านไปได้เลยครับ
โอเค ตามนั้น ช่วงหน้าร้อนก็เป็นปกตินะครับ เรามาลงเล่นน้ำกัน ลงห้วยกัน หากินตามลำห้วยนะครับ
ทดสอบสักตัวครับ
ลองทดสอบสักตัว อ่ะ เอาหื้อได้เนอะ
ได้แน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง
<coughs> นี่ครับ มุดเข้าไปครับ อยู่ในซอกหินซอกอะไร ยิงไปอย่างนั้นแหละครับ เออ บ่ได้กินละ ให้เวลา 1 นาทีนะครับ ให้เวลา 1 นาที เอามาแล้วครับ มาแล้ว
ครับ แต้มแรก
โอ้โห ปลาอะไรครับ โคตรใหญ่เลยครับ ไหนลองเทียบดูครับ โอ้โห
โอ้ย
ลองดูก่อนนะครับ
ใหญ่เกิน
โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ แหม นี่ กินยังไงไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ย ดูเทียบดูเอาก็แล้วกันนะครับ นิ้วก้อยครับ <laughs> เอาใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ไหน <coughs> นั่น ไปปุ้นแล้วนั่น ไปลงลุ่มมันไป โอเคนะครับ ก็คงจะได้แค่ตัวเดียวนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมืออาชีพนะครับ ที่เขาไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะ ใช้มือเปล่าเลยครับ จับเลย จับปลาด้วยสองมือ โอเคครับ
ไปครับ
ไปครับ นี่ครับ ลำห้วยนะครับ แม่เล้ง